เธอเป็นกว่าวันที่ฟ้าของเธอสดใส วงไหมเฮ้ยจัดได้คล้วปีแล้วอยูนยน้ก่อนคุณชายออมีหน้าขอรลนทั้งหปีที่แล้วก็มาปีนี้แล้วก็มาจังไหมมีสิบกว่าคนน่ะใช่งจัดอ่ะนี้ ้เก่มากดเก่งมากเก่งมากฉันี่รู้ป่ <presidency> <ç ม domestic connected> okay. นี่รู้ป่ยเฮ้รับของแจนเก่งมากด๋ยวรับของได้ยังีแล้วกเขาไปทายกคใหกว่นะอ๋ค่ะยวออกมานาะรับอนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่มีใครโอ้จจขอยิหวานหน่อยคอยิ้มหวานเลยครับเดี๋ยวแจนกดถ่ยใ้แต่ตอนนี้เลย